สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ผมไม่รู้ว่าการที่เราเห็นผีนั้นเกิดจากอะไร แม้แต่ตัวผมเองก็ไม่รู้ว่าผมเห็นผีได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แล้วไอ้ที่เดินสวนกับผม ยิ้มให้ผมบ้าง บางคนก็เดินผ่านไป แล้วผมจะรู้ไหมว่า คนไหนที่เป็นคน คนไหนที่เป็นผี ผมแยกไม่ออกจริงๆนะครับ แม้แต่ในเวลากลางวันที่ผมเห็น เพื่อนๆก็มักจะบอกว่าไม่เห็นมีใคร หรืออะไรที่ผมบอกเลย ซึ่งผมก็ไม่กล้าบอกเพื่อนๆว่าผมเห็นผีหรือเปล่า เป็นนั้นว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ยกวาง เย็นเนี่ยไอ้หยิกมันนัดไปเล่นดนตรี รวมกันที่บ้านของมัน มึงไปนะ จะได้ครบเซต ถ้ามึงไม่ไปไม่มีคนเล่นเบสนะเว้ย ใครไปมั่งวะ ก็มีกูไอ้ตูน มึง ไอ้หยิก เออ ใครอีกกูก็ไม่รู้วะ ไปเหอะ เย็นนี้เจอกันนะ แค่นี้เพื่อน ผมก็ตกลงแหละ บ้านไอ้หยิกมันอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา บรรยากาศดี มีเครื่องดนตรีครบครัน ส่วนมากพวกเราจะนัดกันไปเล่นกันเอง เล่นแบบสนุกสนุก ที่บ้านไอ้หยิกมันรวยเพราะอยากได้อะไร พ่อแม่มันก็ซื้อให้ แม้กระทั่งเครื่องดนตรี ความจริงก็ไม่ได้ชื่อหยิกหรอก มันชื่อไอ้ป๊อป แต่ผมของมันหยิก พวกเพื่อนๆก็เลยเรียกไอ้หยิกจนติดปาก เย็นนั้นหลังเลิกงานพวกเราไปรวมตัวเฮฮากันที่บ้านไอ้หยิกกันอย่างสนุกสนาน ยิ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ก็สนุกละครับ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เกือบจะเที่ยงคืน แล้วทุกคนก็เลยพากันแยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมัน ซึ่งบ้านผมอยู่อีกฝั่งแถวหลานหลวง ต้องขับรถข้ามสะพานปลิ่นเกล้า พอมาถึงเชิงสะพานมีของกินตั้งขายอยู่ริมทางมากมายหลายร้าน ท้องร้องพอดีเลยแวะหาบะหมี่กินสักชามก่อนกลับถึงบ้าน พอท้องอิ่มก็รีบขับรถกลับบ้านก่อนที่จะง่วง เข้าตำราพอหนังท้องตึง หนังตาก็หย่อน ช่วงนี้รถวิ่งบนสะพานแทบไม่มี ผมขับมาเรื่อย มองดูวิวข้างทาง ความมืดตัดกับดวงไฟหลายร้อยจุด ที่กระจัดกระจายเป็นจุดๆดูสวยงามตา นี่แหละนะกรุงเทพ ราตรียามค่ำคืน อารมณ์สุนทรีไปแป๊บเดียว ผมก็มองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่กลางสะพาน มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งจอดอยู่ชิดริมถนน แต่ผู้หญิงคนนั้น ในเงาที่มีแสงสว่างไม่มากนัก ผมเห็นเธอทำท่าจะปีนรั้วราวสะพาน เหมือนกำลังจะกระโดดลง เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ ผมร้องออกมาด้วยความตกใจ รีบจอดรถ ขาผมไวกว่าความคิด ผมรีบกระโดดข้ามที่กั้นเตี้ยๆ แล้วก็วิ่งเข้าไปใกล้ผู้หญิงคนนั้น กะจะชาร์จเต็มที่ คุณหยุดก่อน คุณจะทำอะไรน่ะ อย่ากระโดดนะ อย่าทำ ดูเหมือนเขาไม่ฟังที่ผมร้องบอก เขาปีนขึ้นไปกำลังจะทิ้งตัว ผมคว้ากอดเอวเอาไว้ได้ แล้วค่อยๆกึ่งอุ้มกึ่งลากตัว ให้พ้นจากจุดอันตรายบนราวสะพาน พอสัมผัสตัวถึงได้รู้ว่าเป็นเด็กสาวตัวบอบบางแถมใส่ชุดกีฬาของโรงเรียน เธอร้องไห้ตัวโยนผมก็เลยต้องปลอบแทนที่ตัวเองก็ใจระทึกไปด้วย ผมพยุงมานั่งลงที่พื้นแล้วก็ลูบหัวด้วยความสงสาร น้องครับ ทำไมน้องคิดสั้น มีเรื่องอะไรไม่สบายใจถึงกับต้องทำอย่างนี้เลยเหรอ เล่าให้พี่ฟังได้ไหมเผื่อว่าพี่จะช่วยอะไรได้บ้าง เธอก็ยังคงสะอึกสะอื้นอยู่พักใหญ่ คงอารมณ์เบาลงแล้วผมเลยค่อยๆถามต่อไป ว่าไง มีเรื่องอะไรไม่สบายใจ เล่าให้พี่ฟังได้ไหม คือหนูน้อยใจแม่นะพี่ ที่หนูพูดบอกอะไรแม่ไม่เคยฟัง เขาเชื่อแต่ลุงชัยเอาแต่ว่าหนูเป็นตัวซวยของบ้าน โธ่เอ้ย แม่เขาก็คงบ่นไปตามภาษานั่นแหละ หนูอยู่กับแม่ก็น่าจะเคยชินหรือไม่ก็ทำเป็นไม่สนใจได้เนี่ย เออแต่ว่าลุงชัยนี่ใครล่ะ แฟนใหม่แม่นะคะพี่แม่รักเขาหลงเขามาก พอจะเล่าให้พี่ฟังได้ไหม ไว้ใจพี่ไหม เธอพยักหน้าเสียงถอนหายใจก่อนที่จะเล่า ผมแทบไม่อยากเดาเลย มีอยู่วันหนึ่ง เมื่อเดือนที่แล้วไม่มีใครอยู่บ้าน หนูกลับมาจากโรงเรียน หนูเหนื่อยก็เลยนอนหลับไม่รู้ว่าลุงชัยเข้ามาในห้องตอนไหน เขาเข้ามาข่มขืนหนูทั้งทุบตีทั้งต่อย หนูสู้ไม่ได้ แล้วเสียงสะอึกสะอื้นก็ตามมา ผมรู้สึกเวทนาจริงๆทำไมนะทำไม ผมหลับตาสะกดความรู้สึกเจ็บปวดแทนน้องเขา หนูจะบอกแม่หนูก็ไม่กล้ามันขู่หนูเอาไว้ แล้วหลังจากนั้น ถ้ามีโอกาสมันก็จะทำกับหนูอีก มันน่าขยะแขยงมากพี่สกปรกน่ารังเกียจ แต่หนูควรจะบอกแม่นะแม่จะได้รู้แล้วก็ช่วยหนู ใช่ค่ะพี่พอหนูทนไม่ไหว หนูก็บอกแม่แต่ไอ้นรกนั่น มันบอกว่าหนูให้ท่ามัน นอนรอมันอยู่ในห้อง แทนที่แม่จะช่วยหนูแม่กลับด่าว่าหนูอยากมีผัวคนเดียวกับแม่ หาว่าหนูเป็นลูกอกตัญญู ไม่ว่ามันจะพูดอะไรแม่เชื่อมัน เพราะว่าแม่รักมันมากกลัวว่ามันจะทิ้งแม่ไป พี่คะหนูก็รักแม่แม่เป็นที่พึ่งคนเดียวของหนูแต่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ไม่รักหนูปกป้องหนู อยู่ไปมันจะมีประโยชน์อะไร กลับบ้านก็เจอไอ้พ่อเลี้ยงชั่วก็พยายามหาทางมาข่มขืนหนูอีกแม่ก็ไม่เคยปกป้องบางทีออกอาการหึงหวงหนูด้วยซ้ำ พี่คะ แล้วหนูจะอยู่ไปเพื่ออะไรอยู่ทำไม หนูตายดีกว่า ผมฟังเธอคร่ำครวญ ผมคิดในใจว่าจะช่วยเด็กสาวคนนี้อย่างไรดี ช่างน่าสงสารเหลือเกิน ไป พี่จะพาไปแจ้งความ อย่างน้อยเขาก็มีองค์กรช่วยเหลือนะน้อง เด็กสาวนั่งชันเข่าแล้วเอาใบหน้าซบ เสียงสะอื้นดังมันช่างโหยหวนแล้วก็วังเวงเกินผมเองแค่ฟังยังอยากร้องไห้ตามด้วยจริงๆผมยังปลอบเธอต่อ ร้องเถอะ ร้องให้พอกับความเจ็บปวด แล้วน้องก็ตั้งสติใช้ชีวิตเดินหน้าต่อไป หาทางไปอยู่กับญาติหรือว่าพ่ออ่ะแล้วพ่อน้องล่ะ เธอยังคงก้มหน้าแต่ก็พูด พ่อตายไปนานแล้วค่ะ แม่ถึงได้มีผัวใหม่ ญาติหนูก็ไม่มี หนูอยู่กับแม่สองคนจนกระทั่งไอ้ลุงชัยมันมาอยู่กับแม่ ยังไงยังไงน้องก็ควรไปแจ้งความเอามันเข้าคุกนะ แล้วอยู่ๆนาฬิกาข้อมือของผม มันก็ร้องตีดขึ้นมา เพื่อเตือนว่าขณะนี้เป็นเวลาหนึ่งนาฬิกาตรงแล้ว จู่ๆเด็กสาวก็ลุกขึ้นยืน พี่ หนูต้องไปแล้ว ได้เวลาของหนูแล้วแหละ เด็กสาวยืนหันข้างผมยาวปะบาปลกใบหน้า ผมกำลังคิดว่าเธอจะไปไหนแต่แค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น เด็กสาวหันหน้ามาทางผมผมเห็นใบหน้าเธอเต็มตา ดวงตาทั้งสองข้างที่น้ำตาไหลแต่มันออกมาเป็นสีดำๆไหลมาตามร่องแก้ม และก็มุมปากแล้วเธอกำลังอ้าปากพูดก็มีน้ำสีดำๆไหลพลั่งพลูออกมาจากปากของเธอ ขอบคุณนะพี่ ทำบุญให้หนูด้วยนะ แล้วตัวของเธอก็มีน้ำไหลออกมาตามเสื้อผ้าแขนขาตรงที่น้องเขายืนอยู่น้ำนองเต็มไปหมด ผมถอยหลังออกมาสองสามก้าวแต่เด็กสาวพุ่งตัวออกไป ผมคว้าไม่ทัน มองตามลงไปร่างของเธอไม่ถึงน้ำแต่มันหายไปเฉยๆหายไปต่อหน้าต่อตามันเป็นไปได้ยังไงหรือว่าผมโดนผีหลอกแล้ว ผมคิดได้เท่านั้นด้วยความตกใจ ผมวิ่งเตลิดข้ามรั้วออกมาที่รถ มีรถที่กำลังขับขึ้นสะพานมาพอดีบีบแตรดังสนั่น เพราะว่าเขาเองเกือบจะชนผมเขาจอดรถแล้วก็ตะโกนด่าออกมาว่า อ้าวเฮ้ย มึงอยากตายหรือไง อย่ามาฆ่าตัวตายด้วยวิธีนี้นะคนอื่นเขาเดือดร้อนไอ้ห่า ขอโทษครับพี่ผมถูกผีหลอกครับ ผมไม่ได้ฆ่าตัวตายผมถูกผีหลอกจริงๆพี่ แล้วบังเอิญก็มีแท็กซี่อีกคันขับมาพอดี เขาจอดดูคิดว่าเรากำลังจะมีเรื่อง เออไม่รู้เว้ยผีไม่ผีแต่ถ้ากูชนมึงไปมึงได้เป็นผีแน่ๆแล้วรถเก๋งคันนั้นก็แล่นออกไปด้วยความโมโห ผมเห็นแท็กซี่ยังจอดดูผม เหมือนเขากำลังชั่งใจ ผมพยายามจะเข้าไปในรถตัวเองแต่ด้วยความที่มันสั่น ยังต้องค่อยๆตั้งสติ แล้วแท็กซี่คันนั้นเขาตะโกนบอกผมว่า คุณ ขับไปค่อยๆไปนะ เดี๋ยวลุงจะขับตามให้ เดี๋ยวไปหาที่คุยกัน พอลงสะพานวิ่งไปสักระยะแกก็กระพริบไฟให้ผมจอดซึ่งผมก็จอด ลุงแกเปิดประตูรถแล้วก็เดินมาหาผม ถูกผีบนสะพานหลอกเหรอ เด็กผู้หญิงใช่ไหม ไม่ใช่คุณโดนคนเดียวเขาโดนกันเยอะแล้ว อ้าว ลุงรู้เหรอครับหรือว่าลุงเคยโดน ลุงไม่เคยเจอหรอกแต่เด็กคนนั้นมันเป็นเด็กแถวบ้าน มันโดนพ่อเลี้ยงข่มขืน แล้วแม่มันก็ด่า มันน้อยใจเลยมากระโดดสะพานตาย แล้วทุกคืนเวลาเนี้ย มันก็จะมากระโดดทุกคืน ถ้าจังหวะเดียวกันก็เจอ พอมันตายจริงๆไอ้แม่มันเสียใจแทบบ้าก็มันไล่ลูกมันไปตายเอง แบบนี้นี่เอง ผมคุยด้วยตั้งนานสองนาน ขนลุกคุยกับผี เออพอเช้าคุณก็ไปทำบุญใส่บาตรให้มันหน่อย มันชื่อแก้วใจแต่แปลกนะลุงก็วิ่งเส้นนี้รับส่งผู้โดยสารประจำไม่ยักเจอมัน เอาบุญเถอะคุณ มันคงไม่ได้ตั้งใจหลอกคุณแต่มันฆ่าตัวตายมันก็ต้องมาทำซ้ำๆอย่างนี้ทุกวัน โชคดีนะลุงไปก่อนไปหาผู้โดยสารต่อ ขอบคุณมากครับลุงเออแล้วลุงชื่ออะไรล่ะ ลุงเหรอ เรียกลุงว่าลุงชัยก็แล้วกัน ลุงชัย ผมทวนคำพูด ทำไมมันคุ้นๆหูวะผมมองตามแกเคลื่อนรถออกไปแล้วรถแท็กซี่ของแกก็ค่อยๆจางหายไปไม่มีแท็กซี่วิ่งบนถนนตรงหน้าผมเลยสักคัน ผมรีบเปิดเก๊ะหยิบพระที่วางไว้อัญเชิญท่านมาใส่กระเป๋าเสื้อว่า ขอให้ผมได้กลับบ้านด้วยความปลอดภัย อย่าได้เจออะไรอีกเลย คืนนั้นพอถึงบ้าน ผมต้องขอเข้าไปนอนกับพ่อแม่ ซึ่งแม่เองก็คงรู้ว่าผมต้องเจอกับอะไรมาแน่ๆแต่พอเช้าผมก็เล่าให้พ่อกับแม่ฟัง ซึ่งท่านก็พาไปปล่อยนกปล่อยปลาเติมน้ำมันตะเกียง บริจาคเงินซื้อโลงเรียกว่าทำบุญกันชุดใหญ่เลยทีเดียว และผมก็ไม่ลืมที่จะอุทิศบุญทั้งหมดให้แก้วใจขอให้น้องไปสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องทุกข์ทรมานอีก หลังจากนั้นผมไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าผมฝันเห็นน้องเขามายืนยิ้มให้ไม่ได้พูดอะไรเขาคงจะมาบอกว่าได้บุญที่ผมอุทิศไปให้แล้วมั้งซึ่งผมก็รู้สึกสบายใจที่ได้ให้ ชีวิตและหน้าที่การงานก็ราบรื่นมีโชคมีลาภอยู่บ่อยครั้งการทำความดีทำให้เรามีความสุขผมคิดว่าถ้าน้องเขายังมีดวงจิตที่ติดค้างอยู่เขาก็ก้าวข้ามไปสู่ภพภูมิใหม่ได้ยาก และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ สุดท้ายคงต้องกล่าวคำว่า สวัสดี คนดีไม่ได้ดูที่หน้าตา ไม่ใช่การศึกษาแต่คือปัญญาที่มาพร้อมกับจิตใจ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้มาในเรื่อง ช่วยพวกเราด้วย เรามักจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมอยู่หลายครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งก็จะเกิดการสูญเสียชีวิตและก็ทรัพย์สินข่าวร้ามากๆมีทั้งทั่วโลกกระจัดกระจายหลายๆประเทศก็มีหลายๆจังหวัดแม้ที่ประเทศไทยเราเอง ก็มีเหตุการณ์ที่เศร้าสลดเช่นนี้เกิดขึ้นหลายครั้งหลายหนเช่นสึนามิแผ่นดินไหวน้ำท่วมตึกถล่มหรือว่าไฟไหม้สถานบันเทิงแม้แต่อุบัติเหตุทางรถยนต์หรืออื่นๆที่สูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เรือโดยสารที่บรรทุกนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเต็มลำเรือทั้งสามลำ อยู่ๆก็มีพายุเกิดขึ้นแบบฉับพลันกระทันหัน ทำให้เรือทั้งสามลำนั้นล่มและก็จมในบริเวณเกาะเฮ ใกล้จังหวัดภูเก็ตซึ่งเกิดความโกลาหลขึ้นทันทีแต่ละคนตะเกียกตะกายหนีตาย ผมได้รับวิทยุรายงานว่าเกิดเหตุเรือล่มถึงสามลำ โดยทั้งสามลำนั้นเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวจีนและก็เป็นเรือของทัวร์จีน ตำรวจน้ำและเจ้าหน้าที่กู้ภัยต่างๆ พวกเราได้นำเรือหลายลำไปช่วยเหลือ ขณะกำลังจะถึงบริเวณที่เกิดเหตุสถานการณ์นั้น ตรงนั้นมีสภาพอากาศที่เลวร้ายอย่างมาก ทั้งมืดคลึ้มพายุฝนฟ้าคะนองและก็คลื่นลมที่ปั่นป่วนอย่างหนัก บวกกับเป็นเวลาที่เย็นมากแล้วความช่วยเหลือทำได้ยากลำบากมากแต่พวกเราก็พยายามช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้ได้มากที่สุด คนจำนวนมากส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือเสียงร้องไห้ดังละงมผสมกับเสียงฟ้าฝนและก็ลมมีแต่ความโกลาหลเสื้อชูชีพลอยฟ่องอยู่ตรงบริเวณที่มีเรือจมคนมากมายลอยชูคอชูมือแหกปากร้องโวยวายซึ่งการสื่อสารก็ลำบากเพราะว่าผู้ประสบภัยนั้นเป็นคนจีนจึงสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เราก็พยายามช่วยให้ได้มากที่สุด ซึ่งมีทั้งคนเป็นและก็คนตายเป็นจำนวนมาก บางคนโวยวายร้องหาครอบครัวที่จมไปกับเรือเวลายิ่งผ่านไปนานผู้เสียชีวิตและการสูญหายก็เพิ่มมากขึ้นและการช่วยเหลือก็ลำบากมากขึ้นเพราะว่าใต้น้ำนั้นมันขุ่นมากซึ่งทีมประดาน้ำก็จะเกิดอันตรายได้ เราจึงช่วยได้แต่คนที่ลอยคออยู่ส่วนที่จมไปกับเรือคงต้องมาเก็บกู้ภายหลังเพราะว่าทั้งหมดนั่นเสียชีวิตหมดแล้ว วันที่สองของภารกิจการกู้ศพซึ่งเจ้าหน้าที่ต้องดำน้ำเพื่อที่จะนำศพที่ติดอยู่ในเรือขึ้นมาทีละศพเพราะว่ามีศพเป็นจำนวนมากแต่ทำไปสักพักก็เกิดพายุฝนตั้งเขามาอีกทำให้ต้องเลิกล้มไป เข้าสู่วันที่สามของการกู้ศพและก็เป็นที่น่าเวทนาเพราะว่าศพกระจัดกระจายอยู่ภายในเรือสภาพแต่ละคนที่ขาดใจตายตาเบิกโพลงบ้างปากอ้าค้างบ้างมือไม้กางไขว่คว้า บางคนนั้นยังสวมเสื้อชูชีพอยู่แต่ว่าเขาออกมาจากเรือไม่ได้ก็เลยจมน้ำก่อน ทุกๆหน่วยงานนั้นช่วยกันนำศพขึ้นมาบนเรือมานอนเรียงรายแล้วก็จัดการถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานว่าศพไหนเป็นใคร ล่วงเข้าวันที่สี่ที่ห้า ยังต้องค้นหาศพกันต่อไป แต่สภาพศพที่อยู่ในน้ำนั้นเริ่มนานก็เริ่มเปลี่ยนบางศพก็ขึ้นอืดพอคว้าแขนหรือว่าขาเพื่อที่จะนำขึ้นมาก็ปรากฏว่าเนื้อหนังติดมือมาก็มีบางคนก็หนังหลุดบางคนแขนขาหลุดเพราะมันเริ่มเปลือยเรียกว่ากว่าจะกู้กันได้มันก็ทุลักทุเลแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังสูญหายหาศพไม่เจอและก็อาจถูกพัดไปใต้ผืนทรายจนทรายกลบไปหมดแล้ว ส่วนบนเรือช่วยเหลือแต่ละลำนั้นก็เต็มไปด้วยศพที่จับมานอนเรียงรายมีทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กคนหนุ่มคนสาวคนแก่ในที่สุดก็ต้องยุติการค้นหา และเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลาในการกู้เรือที่จมอีกหลายวันซึ่งเป็นภารกิจต่อเนื่อง เหตุการณ์เศร้าสลดได้ผ่านไปแล้วแต่ผมกลับรู้สึกไม่ปกติ เวลาที่อยู่ในเรือมักจะรู้สึกว่ามีสายตาหรือมีใครคอยจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งความรู้สึกนี้ไม่ได้เกิดกับผมคนเดียวเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันก็รู้สึกทำให้เกิดความหวาดระแวง คืนนี้ก็เช่นกัน ผมต้องเข้าเวรบนเรือกับเพื่อนคู่เวรของผม ซึ่งเราต้องนอนค้างในเรือขณะที่กำลังทำอะไรกันเพลินๆผมก็หันไปแวบๆก็เห็นเหมือนมีใครหน้ามาแนบที่กระจกห้องเรือจนผมต้องสะดุ้งและก็ร้องออกมา เฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะ โจ้เพื่อนที่อยู่ด้วยกันก็รีบเดินมาหาผมทันทีแล้วก็พูดเบาๆว่า มึงเห็นเหมือนกันเลยใช่ไหมเพื่อน ที่กระจกนั่นน่ะ กูขนลุกเลยนะไอ้บ้าเอ้ย ผมพยักหน้าเป็นอันว่ารู้กันว่ามันไม่ปกติเพราะว่าใบหน้าที่ผมเห็นนั้น มันแนบกดจนบี้ไปกับกระจกนั้น มันไม่ได้มีแค่หน้าเดียวแต่มันมีหลายหน้า เหมือนกับว่าพวกเขามาส่องมองดูพวกเรา ผมรวบรวมใจดึงม่านปิดทันที กูว่านะพวกนั้นน่ะ โจกำลังจะเอ่ยปากผมก็รีบเบรกเสียก่อน มึงอย่าพูดโจ ลองฟังเสียงดูสิ ได้ยินอะไรไหม เสียงเหมือนมีมือมาตบที่รอบๆเรือน่ะ ฟังสิ เสียงดังแปะแปะ จากเสียงที่เหมือนตีเรือเบาๆสองสามที แล้วก็ค่อยๆดังขึ้น จนกลายเป็นเสียงทุบเสียงตีอยู่รอบๆเรือ พร้อมกับมีเสียงร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ ผมได้ยินแต่ว่า help me help me แล้วก็เสียงดังแปะแปะเหมือนว่ามือเขาตบอยู่ที่ท้ายเรือ ผมรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมาทันทีกลัวก็กลัวอยากรู้ก็อยากรู้ว่ามันคืออะไร เพราะว่าเริ่มมีเสียงคน พยายามปีนป่ายขึ้นมาบนเรือเสียงตะเกียกตะกายแล้วก็หล่นน้ำดังตุ้มใหญ่ ถ้าเรามัวแต่กลัวแล้วเกิดเป็นพวกหัวขโมยหรือว่าโจรล่ะที่คิดว่าเรือจอดไว้แต่ไม่มีใครก็อาจจะขึ้นมาขโมยของ พอคิดได้เช่นนั้นผมก็เลยชวนเพื่อนแอบดูก่อน เฮ้ยโจไม่แน่นะเผื่ออาจจะเป็นขโมย มาดูก่อน เราสองคนที่แง้มม่านส่องไปมองที่ด้านนอกเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มสีดำหลายสิบเงา ที่กำลังลอยคออยู่ในน้ำ พร้อมกับโบกมือขอความช่วยเหลือ ปากก็ส่งเสียงร้องเป็นภาษาจีน ผมรู้ได้ทันทีว่า คงเป็นวิญญาณของพวกนั้นแน่ๆเพราะว่าจากสภาพที่ผมมองเห็นคนที่ลอยคออยู่นั้นแต่ละคนสภาพแบบศพที่เรากู้ขึ้นมา หน้าตาเละ ผมเผ้าหลุดลุ่ยเห็นแต่หัวกะโหลก แขนไม่มีข้อมือ มีแต่ท่อนแขนกุดๆที่โบกไปมา มันทำให้ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว ผมไม่กล้าดูต่อหดตัวลงมาแอบอยู่นิ่งๆแต่มันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนมากมาย น่าจะเป็นหลักสิบเดินไปมาอยู่บริเวณบนเรือ เสียงเดินเสียงร้องไห้เสียงพูดภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่อง ตอนนั้น ความรู้สึกก็กลัวมากแต่ก็กลัวอีกอย่างว่าเลือดจะเป็นพวกโจรขโมยมากกว่าเราสองคนจะสู้มันไหวหรือเปล่าเลยตัดสินใจค่อยๆแง้มม่านไปดูในห้อง แล้วสิ่งที่เห็นก็คือ เงาดำๆหลายสิบร่างเดินไปมา ผมถึงกับผงะ ผีผีจริงด้วยโจ้ ผมถึงกับร้องเสียงหลง วิญญาณเหล่านั้นยังติดยังวนเวียนอยู่กับความทุกข์ทรมาน ซึ่งไม่ต่างกับผมตอนนี้ ที่กลัวจนไม่รู้จะอธิบายยังไง เฮ้ยไอ้บ้าเฮ้ยผีหลอก โจ้พูดโพล่งออกมาเบาๆ เราสองคนผงะค่อยถอยหลังขึ้นไปนอนบนเตียงแล้วก็คุมโปลงอย่างกันนัดกันไว้ ด้วยความรู้สึกกลัวส่วนผมคิดภาวนาในใจ เฮ้ยไปที่ชอบที่ชอบเถอะแล้วจะทำบุญไปให้อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย แต่เสียงเดินเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่รอบๆบริเวณเรือที่ด้านนอกห้อง โดยเฉพาะตรงบริเวณที่เราเอาศพขึ้นมาพักไว้ จู่ๆที่ลูกบิดประตู ก็มีเสียงดังก๊อกแก๊กเหมือนมีคนมาจับขยับไปมา หรือว่าพวกเขาจะเข้ามาข้างในหรือว่าพวกเขารู้ว่าเราอยู่ในนี้ มันหมุนไปมาตลอดเวลา ผมเริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง ค่อยๆแง้มผ้าห่มที่คลุมโปงดูและหวังว่าคงจะไม่มีใครหรืออะไรเข้ามาในนี้ได้ ผมแหงนมองไปบนหิ้งพระเล็กๆของเราพลางก็ยกมือขึ้นไหว้ ขอให้ในห้องนี้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยด้วยเถิด ผมไม่รู้ว่าโจ้เป็นยังไงแต่ผมก็สุดจะประมาณแล้วแหละ จนเช้าตื่นออกมาสำรวจด้านนอกก็พบว่ามีรอยน้ำเหมือนรอยเท้าเต็มไปหมด นี่แสดงว่า พวกเขามาที่นี่จริงๆเพราะว่าศพมีเป็นร้อยคงจะเป็นศพที่เราเอาขึ้นมาพักไว้บนเรือลำนี้ เขาเลยยังวนเวียนอยู่ ผมตัดสินใจพูดโพล่งๆออกไปท่ามกลางความว่างเปล่าถึงจะคนละภาษา เมื่อเขาตายไปแล้วก็น่าจะเข้าใจ เราช่วยพวกคุณเท่านี้แหละ เราช่วยพวกคุณเท่าที่ช่วยได้ แล้วเอาพวกคุณขึ้นมาจากน้ำส่งคืนญาติพี่น้อง ขอให้พวกคุณไปสู่สุคติเถอะเดี๋ยวผมจะไปทำบุญให้ อย่ามาหลอกหรือว่ามาติดกรรมกับร่างเดิม ผมสัญญา ขอแค่อย่ามาปรากฏร่างแบบเมื่อคืน ใช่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  เราจะทำบุญไปให้นะ ไอเดนกูว่าเราต้องหาพระมาพรมน้ำมนต์ที่เรือแล้วละมั้ง มันจะดีเหรอไปทำบุญให้เขาง่ายกว่านะเพื่อน นิมนต์พระมามันเรื่องใหญ่นะ ต้องขออนุญาตหน่วยงานเขาอีก เป็นนั้นว่า เราสองคนพ่อออกเวรก็ไปทำบุญที่วัดกัน คิดว่ายังไงเขาก็คงได้รับเพราะว่าเราตั้งใจให้ เขาจะได้ไม่ทุกข์ทรมานอีกได้ไปสู่ภพภูมิตามกรรมของตัวเองต่อไป ข่าวที่มีคนเจอพวกเขาบนเรือก็ยังมีอยู่จากคนเฝ้าเวรอื่นๆมาเรื่อยๆคงต้องใช้เวลาเพราะว่าบางดวงวิญญาณ ยังติดอยู่ตอนที่กำลังจะเสียชีวิตสำลักน้ำแล้วขาดใจมันทรมานและก็น่าสงสารมากๆภาพที่ดวงตาเบิกโพลงปากอ้ามือหงิกงอ มันยังติดอยู่ในตาผมอยู่เลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ สุดท้ายคงต้องกล่าวคำว่า สวัสดี มีเงินใช้กันทุกคนนะครับ